สวนสนามหน้าตรง วงดุริยางค์วงแรกคือโรงเรียนอำนวยวิทย์นะครับ ซึ่งเป็นสถานศึกษาเอกชน ระดับพาณิชยการ ทำการเรียนการสอนเปิดการเรียนการสอนมานาน นะครับเป็นที่เคารพและเป็นที่ ศรัทธาของ ประชาชนเป็นอย่างยิ่ง มีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับ วงดุริยางค์ เป็นวงดุริยางค์ที่ดีเด่นวงหนึ่งของประเทศไทย กองเนตรนารีกองแรกคือโรงเรียนปัญญาวิทยาครับ สวนสนามได้เข้มแข็ง สวยงามนะครับ กองต่อไป โรงเรียนวัดราชบพิตรนะ สังกัดสพท เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาดีเด่น กองลูกเสือเข้มแข็ง ลำดับต่อไปโรงเรียนอัสสัมชัญ ลำดับต่อไป กองเสือโรงเรียนฤทธิยวรรณาลัยนะครับเป็นกองเนตรนารี เหล่าอากาศครับ เข้มแข็งอดทนเหล่าอากาศ ต่อไปเป็นกองร้อยพิเศษของ โรงเรียนเพชรรัตน์ในพระอุปถัมภ์ครับ ซึ่งเคยชนะเลิศระดับ นะครับ เกิดการศึกษามาตลอดนะครับ ต่อไปโรงเรียนสตรีศรีสุริโยไทย ลำดับต่อไปคือโรงเรียนบางพลีราช บำรุงครับ เข้มแข็ง เป็นกองร้อยของเนตรนารีเข้มแข็งมากนะครับ ลำดับต่อไปโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี ลำดับต่อไป กองลูกเสือโรงเรียนศรีอยุธยาในพระอุปถัมภ์ ลำดับต่อไปกองเนตรนารีโรงเรียนเบญจมราชาลัยในพระบรมราชูปถัมภ์ ต่อไปกองลูกเสือ อาสากกตกองแรกของประเทศคือโรงเรียนวัดสุทธิวรารามครับ เป็นกองแรกของประเทศไทยนะครับของกกต ต่อไปเป็นกองลูกเสือโรงเรียนวัดสะเกษครับ ต่อไปเป็นกองลูกเสือโรงเรียนสิริรัตนาธร ลำดับต่อไปเป็นกองลูกเสือโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ลำดับต่อไปเป็นกองพันที่สอง วงดุริยางค์โรงเรียนตั้งจิต ตั้งตรงจิตพาณิชการ ซึ่งเป็นโรงเรียนมาตรฐานดีเด่นของพาณิชการ ลำดับต่อไปเป็นกองลูกเสือโรงเรียนวิทยาลัยพาณิชการธนบุรีครับ ลูกเสือวิสามัญเนตรนารีวิสามัญ เคยเป็นแชมป์มาโดยตลอดนะครับ ต่อไปกองเสือวิทยาลัยพาณิชการบางนาครับ เป็นลูกเสือสมุทร เป็นเหล่าสมุทร ลูกเสือเหล่าสมุทรครับ วิสามัญเหล่าสมุทร ลำดับต่อไปเป็นกองลูกเสือวิสามัญโรงเรียนพาณิชการราชดำเนินครับ ราชดำเนิน การเรียนการสอนได้มาตรฐานเป็นอย่างยิ่งนะครับพาณิชการราชดำเนิน ลำดับต่อไปเป็นการศึกษา นอกโรงเรียนเขตบางรักครับ เป็นกองลูกเสือ การสถานศึกษานะครับของเขต